อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกครั้งนะครับ ตุสบิฮุอะลัลค็อยร อรุณสวัสดิ์สำหรับทุกๆ ท่านในวันนี้นะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็นำเสนอดุอาบทหนึ่งนะครับ อยากจะมานำเสนอกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เป็นดุอาที่รายงานจากท่านอานัสบินมาลิก รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับ แล้วก็เป็นดุอาที่ท่านนบีสั่งเสียกับลูกสาวของท่านนะครับ ก็คือท่านหญิงฟาติมะห์นะครับ ท่านหญิงฟาติมะห์ที่เป็นลูกสาวของท่านนะครับ ว่าบอกว่าอะไรที่จะห้ามเจ้าไม่ให้ฟังคำสั่งเสียของฉันนะครับ ก็คือท่านนบีบอกว่า ฟาติมะห์จงกล่าวว่า ยาฮัยยุยากัยยูม บิเราะห์มะติกะอัสตัฆีษ ก็คือดุอานี้เนี่ย นบีสั่งให้เมื่อตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นเนี่ย นบีบอกว่า ยาฮัยยุยากัยยูม บิเราะห์มะติกะอัสตัฆีษ นะครับ โอ้ผู้ทรงชีวิน โอ้ผู้ทรงบริหารกิจการทั้งหลาย ด้วยความเมตตาของพระองค์ ฉันขอความช่วยเหลือของพระองค์ บิเราะห์มะติกะอัสตัฆีษ อัศลิฮลีชะนีกุลละฮู นะครับ โปรดปรับปรุงการงานของฉันในทุกๆ เรื่องด้วยเถิด วะลาตะกิลนีอิลานัฟซีฏรฟะตะอัยน์ และอย่าปล่อยให้ฉันต้องดูแลตัวเองแม้เพียงชั่วพริบตาเดียวนะครับ หะดีษนี้นะครับ เป็นหะดีษฮัสซัน ที่เชคอัลบานีบอกเป็นหะดีษฮัสซันนะครับ แล้วก็เป็นหะดีษที่อยู่ในอัสซุนานุลกุบรอของอันนะซาอีนะครับ แล้วก็เป็นดุอาที่นบีสั่งเสียกับท่านหญิงฟาติมะห์ ซึ่งมีความหมายว่า โอ้ผู้ทรงชีวิน โอ้ผู้ทรงบริหารกิจการทั้งหลาย ก็คืออัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยความเมตตาของพระองค์ ฉันขอความช่วยเหลือ โปรดปรับปรุงการงานของฉันทุกเรื่องด้วยเถิด และอย่าปล่อยให้ฉันต้องดูแลตัวเองแม้เพียงชั่วพริบตาเดียวนะครับ ก็อยากจะฝากดุอานี้ให้กับพี่น้องได้อ่านทั้งเช้าและก็เย็นนะครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ ครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์